ครับผม รอบบ่ายครับ สิได้จักแต้มครับวันนี้ รอบเช้าหาได้สามแต้มครับผม ปลาในสอง ปลานิลหนึ่งครับผม รอบเช้าครับ มารอบบ่ายครับ ปลาเข้าอยู่ครับผม ตัวเล็กครับ รอชมผลงานครับผม รอบบ่ายจะเป็นแนวใดครับ อยู่ไกลครับ ปลานิลครับผม รอบบ่ายครับผม เข้ามาอยู่ครับผม ตัวเล็กครับ ปลานิล ไกลครับ ปลานิลครับ หันหลังครับ ทับทิมเล็กครับผม ตัวเล็กครับ ปลานิลครับผม หันหน้ามาครับ หันข้างมาหน่อย ไปครับ ทับทิมตัวเล็กครับ ปลานิลครับผม โดนบ่ น่าจะโดนนะครับ โดนแล้วครับ โอเคครับ โดนตัวครับผม ดึงแล้วครับ ดึงใหญ่แล้วครับ โอเคครับ ครับ ตัวปลาครับผม แต้มแรกครับ รอบบ่ายครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ปลดปลาก่อนครับผม รอบบ่ายครับ แต้มแรกครับผม ติดกิ่งไม้อยู่ครับ ดึงเลยครับ โอเคครับ หลุดบ่ หลุดบ่ หลุดแล้วครับ ล้างก่อน ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม ครับ ตัวปลาประมาณนี้ครับผม ไซส์เล็กครับ ประมาณนี้ครับ ตัวปลาครับ โอเคครับ แต้มแรกครับ ปลายังบ่ฮู้ครับ เห็นแต่หัวครับ เห็นตัวปลาอยู่บ่ล่ะ บ่ดิ้นบ่หยัง โอ้ย ตาลายครับผม นึกว่าปลาครับ ถุงครับผม <laughs> เห็นแต่เป็นเงาๆ ครับผม โอเคครับ พุ้นละครับ ปลานิลครับ ไกลๆ พุ้นละครับ ลองยิงลองดูครับ มัน 10 กว่าเมตรครับ โอ้ โดนครับ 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 ไกลๆ ก็โดนครับ โอเคครับ หมดแล้วครับ ถึงแล้วครับ ไกลๆ ก็โดนแล้ว 10 กว่าเมตรแล้วครับ โอ้ ไซส์ใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ เกือบโลแล้วครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับผม ปลานิลครับ ยิงอย่างไกลเลยครับ เกือบโลอยู่ดอกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ปลากันครับผม ติดกิ่งไม้ครับผม ดึงเลย ไซส์ใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ เกือบโลแล้วครับ เข้าหัวพอดีครับ ยิงไกลเลยครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวปลา โอ้ หลุด เข้าหัว โอเคครับ โอเคครับ รอบบ่ายสองแต้มครับผม ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ไซส์โลแล้วครับตัวนี้ ตัวเล็กครับ ตัวเล็กก็ประมาณ 4 นิ้ว โอเคครับ โอเคครับ รอบเช้าก็จัดไปสามแต้มครับ ปลาในสองครับ ปลานิลหนึ่งครับผม